2ไร่นี่271
ชมแสง923ครับ23 ปีแล้วครับ
เอา เครื่องตั้งเลย
ในตัวขบวน9ออกขบวนไปแล้วครับ
อะไรตรวจทางรับทราบครับ
ทางไม่สั่นอย่างเงี้ย
เปลี่ยนบรรยากาศมาวิ่งกลางวันบ้าง
นี่ไงเจอแล้ว
นี่ไงเจอแล้ว
นี่มันของปรากฏ
มันมืดเลยนะพี่
โอ้
มันเห็นมาเห็นไฟคานไฟลงวับวับวับไฟเลยแหละ
ไอตัวนี้เอ๋
พอขอรอขบวน9เดี๋ยวเบาทางที่ ขบวน272หลัก63ด้วยนะครับ
รับทราบว่า
รับทราบรับทราบ
6 3 เอ แมคโครไปไหนครับแมคโคร
พล107ถึงปากน้ำโพ24ครับ
ยักษ์ใช่ไหม อืม ได้
ตรงนี้มันไม่น่านะตามหลักตรงนี้มันไม่น่า
ชนตุ่มเลย นู่นน่ะหางมาอยู่นู่นนะพี่ ดูดิไม่ได้เบรกมาเลยนะเนี่ยนะ
โห
ดูลากเลยดิไก่
เราขบวนแรกที่ผ่าน โอ้นี่ไง
หางเทรลเลอร์
หางเทรลเลอร์เนี่ย
แล้วแมคโครมีที่ไหน
ไปไหนแล้วอ่ะอยู่ตรงไหนล่ะ
เอ๊ะไม่มีนะแมคโครไม่เห็นนะ
นี่ไง
ไม่มีแต่หาง
ไม่ใช่แมคโครนี่หว่า
ทำไมมันตีขึ้นสูงจังอะ
นี่ไงไม่ใช่เหรอ นี่มันอะไร
หางบรรทุกมัน แมคโครมีไหน
แยกยังอยู่เลยนะไอ้ แยกตัวแยก